มาแล้วโว้ยโอมาแล้วว่าพอถึงเวลาสองเกลือก็ต้องมา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราสองเกลือมาแล้วครับผมบังดลดลมนัส
สวัสดีครับ
กาเจครับ
ครับผมน้าหมูครับสุรัตน์ อัตตะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับมาพบกับเราสองเกลอในรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คุณภาพ
คมชัดลึกนะครับ ช่วงแรกบอกเล่าข่าวเกษตรเรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องแรกนโมได้ไปมาหรือเปล่า
ไปมานะครับ
ที่กรมข้าวนะ
อ๋อกรมข้าวครับจัดงานใหญ่อ่า
อ่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่ใช่เขาเรียกว่างานนี้เลือกข้าวกล้องเป็นของขวัญ แทนความผูกพันและห่วงใย
ครับ
งานนี้ น่าสนใจนะโมนะเป็นงานที่
ครับ
เอาข้าวประจำท้องถิ่น
ครับ
แต่ละภาคแต่ละภาค
อืม
มาโชว์กัน
อ๋อ
และก็ส่วนใหญ่จะเน้นสีเป็นข้าวกล้อง
โอ้ข้าวกล้องเพราะว่า
อ่าเพราะ
คุณค่าทางโภชนาการสูงกว่า
ใช่
ข้าวขาว
ใช่
ใช่ไหมบังดล
งานอ่าใช่แล้วงานนี้หลักๆนะครับคือรณรงค์ให้คนไทยมาบริโภคข้าวกล้องเพราะว่าข้าวกล้องนั้นนะหมูนะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์ด้วยทางโภชนาการ
โอ้
อ่าแล้วก็
ข้าว คืออาหารเป็นยาด้วยบังดลนะครับตอนนี้กรมการข้าวเนี่ยนอกจากนโยบายที่ผลิตเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยยังแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
ใช่นั่นแหละ อืม ใช่
เป็นยาด้วยมีบางชนิดก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ใช่ ครับ แล้วก็สิ่งเราสิ่งหนึ่งเขาจะไม่เคยรณรงค์เท่าไหร่แต่ปีนี้เนี่ยท่านอธิบดีกรม การข้าวเนี่ยท่านชัยฤทธิ์ดำรงเกียรติเนี่ย
ครับ
มารณรงค์ ให้คนไทยเราเห็นคุณค่า
โอ้
ของกินข้าว
ท่านอธิบดีท่านอธิบดีพูดชัดเจนมากครับท่านผู้ชม
ครับ มันอย่างนี้นะหมูนะเชื่อไหม
ครับ กินข้าว ต้องกินให้หมดบังดล
ต้องกินให้หมด
อืม
มื้อละหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งคนวันละสามมื้อ หนึ่งปีนะครับ เราเสียเงินมหาศาลถึง หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ ถ้าไม่เชื่อ
ครับ
ลองฟังท่านอธิบดีเล่าให้ฟังกันเองดีกว่าครับ
ครับการจัดงานเทศกาลของขวัญจากข้าวของกรมการข้าวในวันนี้ วัตถุประสงค์ในเรื่องหนึ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอและเรียกร้อง และขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทั่วไป เรื่องแรกก็คือให้ทุกคนหันมาบริโภคข้าวกล้องนะครับ เพราะว่าคุณค่าทางโภชนาการทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ข้าวกล้องนะครับ หลังจากไปขัดสีแล้วนะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็สูญหายไปเป็นจำนวนมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งนะฮะ เรื่องที่สองก็คือผมอยากให้เราได้นึกถึงประเพณีวัฒนธรรมการบริโภคข้าวของเรานะว่าปัจจุบันนี้เขาพูดกันได้ง่ายว่ากินทิ้งกินขว้างก็ว่าได้นะ โดยเฉพาะข้าวนะ หลังจากที่เราบริโภคแล้วผมอยากจะขอ เชิญชวนให้เราบริโภคข้าวให้หมดทั้งจานนะ อย่าให้หลงเหลือไปนะ กรมการข้าวเองได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปศึกษาในเรื่องนี้ ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจยิ่งนะ คนหนึ่งนะฮะถ้ากรณีบริโภคข้าวหนึ่งมื้อเนี่ยเหลือข้าวไว้หนึ่งเม็ดในจาน วันละก็สามเม็ดนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งก็จะตกแล้วประมาณทั้งประเทศเนี่ยก็จะประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อวันข้าวสารนะฮะ ถ้าหากว่าหนึ่งปีก็จะเหลือข้าวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านตันข้าวสาร รวมแล้วถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ สี่สิบ กว่าล้านบาท แต่โดยสภาพความเป็นจริงจากประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับ ปรากฏว่าเรากินข้าวเหลือในจานกันมากนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในแต่ละปีเนี่ย เราทิ้งเงินไปกับการที่กินข้าวไม่หมดจานนะปีละไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาท และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือพี่น้องชาวนา ที่ปลูกข้าวด้วยความยากลำบาก ปลูกข้าวด้วยความเหนื่อยยากนะครับ แต่เราเองเนี่ยเวลามากินข้าวเนี่ยเรามากินทิ้งกินขว้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องอัตราหนักในเรื่องของการบริโภคข้าวให้หมดจานนะครับผม ผมขอเชิญชวนและขอขอเรียกร้องนะครับผม
อ่าเห็นแล้วยังนะหมู
โอ
ค้รับ
ใช่เลยใช่เลยบังดลอ่าอ่า
ครับ อย่าลืมนะ
แล้วบาง ครับ
นะหมูต้องกินข้าวกล้องนะ
ผมมากินอยู่แล้วแต่บังดลเนี่ยอยากกินข้าวขาวมาเยอะชอบที่หน้าขาวๆเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า
และก็อีกอย่างหนึ่งฝากไว้
อ่า
กินข้าวให้หมดจาน
ใช่ใช่ใช่
มิฉะนั้นคุณคนหนึ่งนะนะหมู
ครับ
จะทำให้งบประมาณเสียหนึ่งร้อยล้านเห็นถึงเรื่องข้าวเข้ามาเนี่ยนะหมูนะน่าเป็นห่วงนะช่วงนี้
อืม ทำไม
มันแล้งเร็วเหลือเกินโอ้โหแล้ง
โอ้ใช่ใช่ครับบังดลโอ้
แล้งกันจริงๆนะตอนนี้กระทรวงเกษตรประกาศชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้งยี่สิบสองจังหวัดในประเทศไทยนี่ยังไม่ถึงหน้าแล้งนะแค่แค่หน้าหนาวอยู่นะนะหมูนะ
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยอาจจะแล้งหนักกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยนะบังดลเพราะว่าในยี่สิบสองจังหวัดเนี่ยเท่าที่สำรวจข้อมูลเนี่ยก็ส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสานบังดล
เออ ใช่ ใช่ใช่ อืม
แล้งหนักตอนนี้เนี่ยในยี่สิบสองจังหวัดครับท่านผู้ชม ที่ประสบปัญหาภัยแล้งรวมทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบเก้าอำเภอ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ตำบลแล้วก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสอง หมู่บ้าน
โอ้โหเป็นหมื่นหมื่นหมู่บ้านเลยนะ
เป็นหมื่นๆหมู่บ้านครับบังดลเฉพาะนาข้าวนะครับบังดลได้รับผลกระทบแล้วตอนนี้ประมาณหกล้านไร่ครับ
หกล้านไร่
หกล้านไร่
เฉพาะหน้าข้าวอ่ะ
เฉพาะนาข้าว
อืม
แล้วรวมทั้งถ้าเป็นพืชชนิดอื่นๆรวมกันนะฮะ ประมาณหนึ่งแสนไร่บังดล
ก็เท่ากับแล้งไปแล้วกว่าหกล้านไร่
หกล้านไร่ที่ได้ผลกระทบจากภัยแล้งในปีนี้อยู่ในระยะเริ่มต้นเองนะฮะบังดล
ผมเกิดมาไม่เคยได้ยินนะครับนะโมนะ
ครับ
คือรัฐบาลเนี่ยถ้าเราฟังฟังเนี่ยนะ
อืม
เหมือนกับไปบังคับประชาชนอ่ะ
อ่า
ใช้คำนี้เลยนะ
ว่า
ห้ามปลูกนาเอ้ยปลูกห้ามทำนาห้ามปลูกข้าว
อืม
ขอร่วมมืออ่าฟังเพราะหน่อยนะขอความร่วมมือจากเกษตรกรว่างดการทำนาปรัง
อ่าอ่า นาปลังเลยนะ
อ่าโดยเฉพาะพื้นที่ขอนแก่นกาฬสินธุ์อุดรธานี
อ่า อืม
และนครราชสีมาคือโคราช
ผม ผม
บ้านเองนะ
ผมเป็นห่วงนะครับบังดล
ครับ
ช่วงนี้นี่รัฐบาลเพิ่งเพิ่มงบมาแสนกว่าล้านเนี่ยนะ
ครับ
โครงการรับจำนำข้าว
อืม
นี่ยิ่งไปกันใหญ่นะถ้าไม่มีพื้นที่ปลูกข้าวเนี่ยโอ้โห
ครับ
อะไรอะเกิดขึ้นนะเนี่ย
อืม
นี่คือนี่คือปัญหา
ก็ ไม่มีปัญหาหรอกครับ
ครับ
ทางกระทรวงเกษตรนี่โดยเฉพาะกรมส่งเสริมการเกษตรนะเขาก็มี
อืม
การแนะแนวอาชีพใหม่
โอ้เป็นไงเป็นไง
อ่าก็ว่าอย่างว่าช่วงนี้ไม่สามารถทำนาได้แล้วก็หาอาชีพใหม่ที่ตอนนี้นำร่องแล้วที่โคราช
อืม เออเป็นไง
กับขอนแก่น
อ๋อคือไม่ปลูกข้าวนะ
ก็ อ่าไม่ปลูกข้าวไม่ไม่ไม่ปลูก
อ๋ออาชีพใหม่เลย
มันไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวนะ
ครับ
พืชผักหลังนาด้วย
อ๋อที่ใช้น้ำน้อยนะ
อ่าที่ใช้น้ำน้อยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้มันจะมีปัญหาขัดแย้ง
อ๋อ ครับ
กันแย่งน้ำขึ้นมา
อืม
ตอนนี้น้ำมีไว้สำหรับบริโภคและรักษาความสมดุลของ
ครับ
อ่า
อืม ระบบนิเวศ
ระบบนิเวศนะ
อ๋อเออเออเออ
ก็เลยว่า ถ้าชาวบ้านไม่สามารถทำนาทำไงล่ะ
ครับ
ก็ฝึกอาชีพใหม่เพาะเห็ดซะอ่าปลูกถั่วงอกซะ
อืม อืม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  อืมอืมอืม
ถั่วงอกไม่ต้องไปที่นาเนี่ยเอาทรายมาก็ได้นะ
ครับ
อ่าปลูกซ่อมเครื่องยนต์ทางการเกษตรอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อ
เพื่อให้ชาวบ้านอ่ะมันมีรายได้บ้างอ่า
อืมอืมอืมตอนนี้เนี่ยก็อยากจากข้อมูลของกรมชลชลประทานนะครับบังดล
ครับ อืม
ระบุว่าอีสานเนี่ย ที่วิกฤตหนักตอนนี้เนี่ยคือกาฬสินธุ์
โอ
กาฬสินธุ์เนี่ยเป็นที่ตั้งของเขื่อนลำปาว
้ใช่ใช่ อ๋อมันมันไม่ใช่ละ
เป็นแหล่งน้ำต้นทุนขนาดใหญ่เลยนะ
มันไม่ใช่ลำปาวอย่างเดียวนะกาฬสินธุ์เนี่ยมีเขื่อนทั้งหมดอยู่สิบเจ็ดแห่ง
อืม อืม
แต่ว่าเขื่อนใหญ่ที่สุดก็คืออย่างที่น้าหมูว่าน่ะ
ครับ
คือลำปาว
ตอนนี้เหลือน้ำอยู่ที่ประมาณ
อ่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับบังดล
แล้วทำรายได้สิบหกเปอร์เซ็นต์
ก็นี่ทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
รอเลี้ยงในเขื่อนอย่างเดียวก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
อืม
นี่คือคือปัญหาฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย เชื่อว่าทุกเขื่อนโครงการเนี่ยก็คือหยุดการให้น้ำเพื่อการเกษตรแล้วล่ะอย่างที่บังดลบอกก็อาจจะเอาอาชีพเสริมมาแทน
อืม เอ๊ะผมว่าดีนะ
ทำไม
ช่วงนี้รัฐบาลเขาไม่มีสต็อกที่จะเก็บข้าวแล้วยังไม่ได้ระบายเลย
อ่า
ไอ้แรงขึ้นมา นะไม่มีก็ดีแล้ว
ก็เดียวนะอ๋อ
อ่าครับ
เออเออเออ
เออ
แต่นี่นี่เออ
อ่ะท่านผู้ชมครับนะ ก็ สถานการณ์ลักษณะอย่างนี้นะครับก็ต้องร่วมมือกันนะครับช่วงนี้ท่านก็ถึงคราวจำเป็นท่านจะต้องงดปลูกข้าวตามที่กระทรวงเกษตร ขอร้องมานะครับเพื่อ ให้น้ำมีใช้บริโภคอุปโภคก่อนที่จะวิกฤตมากกว่านี้ครับ
เมื่อกี้พูดถึงภัยแล้งนะครับบังดล
ครับ
เดี๋ยว คิดว่าภัยแล้งเนี่ยมันจะมีผลสืบเนื่องนะผมว่านะฮะ
อืม
มีผลสืบเนื่องในเรื่องของพืชผักตอนนี้เนี่ยราคาก็ต้องพุ่งสูงขึ้นดิ
ใช่ใช่มันกระทบไปหมด
เพราะไม่สามารถปลูกได้มันผลกระทบกับ
ใช่ใช่
ยิ่งช่วงนี้นะนอกจากแล้งแล้วเนี่ย ยังเทศกาลปีใหม่ด้วย
อืม
การจับจ่ายใช้สอยในเรื่องพืชผักเนี่ยก็ยิ่งเยอะมากขึ้นผักแพงใช่ไหม
ใช่ แพงก็
อ่า
น้ำหมูไม่ได้อ่านคมชัดลึกเราเหรอ
อ่านดีครับ
ลงหน้าหนึ่งเป็นข่าวใหญ่นะเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะ
อืม
นะ ว่าทุกวันนี้ผักนี่แพงแพงหลายเท่าตัวเลย
ครับ
โดยเฉพาะคะน้าเนี่ยนะ
เออ
ปีที่แล้วนะเวลานี้นะมูเข้าใจไหม
ครับครับ
กิโลแปดถึงสิบบาทเอง
อ่าแล้วปีนี้นะฮะ
โอ้ ห้าสิบห้าถึงหกสิบบาทนู่น
ฮะ
ห้าสิบห้าถึงหกสิบบาทนู่น
โอ้โหเรา
กี่เท่าล่ะ
ครับ
มีอย่างที่ไหนผักชีกิโลละสองร้อยห้าสิบ
อืม
ผมก็เลยลองสอบถามดูไปทางตลาดไทยนะครับ
เออเออ
คุยกับคุณอุดมลักษณ์ พงสุพันธ์
เขาว่าไงเขาว่าไง
เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์นะก็
อืม
เขาบอกว่าที่มันแพงนะนะ
อืม
อย่างคะน้าเนี่ยนะเกิดมาจากส่วนหนึ่ง
ครับ
คะน้าเนี่ยอยู่ภาคกลาง
อ่า
ส่วนใหญ่เขาจะปลูกที่สุพรรณบุรี
ครับ
สุพรรณบุรีท่านผู้ชมครับมันเป็นพื้นที่นาข้าว
อืม
ปีนี้ แรงจูงใจเกิดมาจาก การจำนำข้าว
โอ้ราคาสูง
ราคาสูง
คนปลูกข้าวเยอะ
คนปลูกข้าวเยอะ
ปลูกผักน้อยลง
อ่าผู้ผักน้อยเรื่องคะน้าก็
อืม
หายไปแต่ว่าพืชอีกหลายอย่างที่ขึ้นราคาแบบหลายเท่าตัวนะ
อืม อืม
หลายเท่าตัวนะมีเช่นต้นหอมตั้งโอขึ้นช่ายนะตั้งโอนี่คือขึ้นช่ายนะ
เออ
อ่าเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ
อืม อืม อืม
ฝนตกไม่เป็นไปตามฤดู
อืม
ปีที่แล้วหน้านี้เป็นพฤศจิกา
อืม
นะโมจำได้ไหม
ครับ
น้ำท่วมอ่ะ
แล้วเออ
อ่าปีนี้เกษตรกรที่จะปลูกผักเอ้ยมันจะท่วมหรือเปล่าเนี่ย
นั่นเนี่ยกลัว
นั่นถ้าท่วมก็เสียกลัว
ก็จะ
ก็เลยผัก
แพงเฮ้ยผมสนใจบังดลผักชีเนี่ยแพงไหม
แพง ผักชีแพงกิโลละสองร้อยห้าสิบนะ
เหรอ
ครับ
มันน่าจะแพงนานแล้วนะเพราะว่าหน่วยราชการหน่วยใหญ่จะปลูกผักชีกัน
ครับ
เยอะ
ผักผักพระแพงไหม <laughs> แล้วก็เอาแหละท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะ
อ่ะ
ผักแพง
เออ
เราก็เลี่ยงนะครับ
อืม
ลองมากินฟักเนี่ยฟักเนี่ยบนหัวผมเนี่ยครับ ฟักราคาถูกกับกิโลสิบบาท
อ๋อ
ฟักทองก็ถูกกับช่วงนี้ฟักทองที่มาจากภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่เชียงรายลำพูนทะลักเข้าตลาดเยอะมากกิโล เจ็ดถึงแปดบาทเท่านั้นแหละครับประหยัดเลยครับ น้าหมูนะ
ครับ
อย่าไปยืดเยื้อเวลาเราจะหมดแล้วนะ
อ๋อ
ผมเห็นน้าหมูหายหน้าหายตาไปทางเหนือไปไปไหนมาเนี่ย
อ๋อผมไปเชียงใหม่ครับบังดล
ไปเที่ยวอ่ะ
ไปทำงานนี่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังตอนนี้กระทรวงเกษตรนะครับบังดลเขามีโครงการ
อ๋อ ครับ
สมาร์ทฟาร์มเมอร์ สมาร์ทฟาร์มเมอร์ รู้เปล่าคืออะไร
smart man แข็งแรง farmer ก็ชาวนาก็ชาวนาที่แข็งแรง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่าก็เป็นถูกต้องได้ส่วนหนึ่งอ่าที่ถูกต้องนะครับ
อ่า
สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ก็คือว่าเกษตรกรปราดเปรื่อง คือแต่ก่อนเนี่ยเกษตรกรเนี่ยรู้จักกระบวนการผลิตอย่างเดียว
อืม ครับ
ค้าขายแปรรูปไม่ค่อยถนัด
อืม
แต่นโยบายของรัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยท่านให้มาเลยนะครับว่า เกษตรกรปราดเปรื่องเนี่ยคือ สมาร์ทฟาร์มเมอร์ เนี่ยเกษตรกรทุกคนเนี่ยนะต้องรู้ตั้งแต่กระบวนการผลิตการแปรรูปแล้วก็การตลาด
อืม จะปลูกเก่งอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
พ่อค้าคนกลางตัดออก
ครับ
อืม
แล้วไปเดี๋ยว เกษตรกรปราดเปรื่องหรือ สมาร์ทฟาร์มเมอร์ เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวลองไปฟังจากรองปลัดกระทรวงเกษตรนะครับ
ครับ
คุณฉลองเทพวิทักษ์กิจมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
กรปราดเปรื่องคือหมายความว่าอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีองค์ความรู้ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับหมายความตั้งแต่กระบวนการผลิตการดูแลรักษาแล้วก็การตลาดด้วยนี่ถ้าพี่น้องเกษตรกรมีความรู้อย่างนี้เนี่ยก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะยืนอยู่ด้วยขาของตัวเองได้ในการทำเกษตรเราจึงมีกระทรวงเกษตรมีนโยบาย เรื่อง สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ขึ้นมานะครับนั้นการที่โรงเรียนลักษณะ โรงเรียนเทคโนโลยีโรงเรียนเกษตรกรทางอากาศเนี่ยผมว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้พัฒนาพี่น้องเกษตรกรให้เป็น สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าถึงองค์ความรู้วิชาการต่างๆซึ่งวันนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นเรื่องของลำไย รุ่นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งต่อไปเนี่ยคิดว่าถ้าเรามีการประสานงานกันอยากต้องการให้เปิดหลายสาขาพืชแต่ละชนิดด้วยนะครับเช่นข้าว
อืมครับ ครับ
หรือเป็นเรื่องของมะม่วงส่งออกและก็แล้วแต่แต่ละชนิดเนี่ยที่จะสามารถที่จะให้พี่น้องเกษตรกรมีความรู้เพิ่มเติม
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะได้ประสานงานกับทาง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือสถานีวิทยุ นคนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางแล้วแต่มหาลัยถ้ามาทางเหนือก็อาจจะใช้มหาลัยแม่โจ้
ครับ
ถ้าไปทางอีสานก็อาจจะใช้มหาลัยขอนแก่นอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับสถานีภูมิประเทศต่างๆนี่ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาองค์ความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรในแต่ละชนิดเนี่ยให้เขามีความรู้ทั้งระบบเนี่ยผมว่าต่อไปพี่น้องเกษตรกรก็จะสามารถที่จะ ต่อสู้หรือว่าสามารถที่จะผลิตผลที่มีคุณภาพแล้วก็ส่งขายตลาดได้อย่างไม่มีปัญหานะ
อืม ในส่วนของ กระทรวงเกษตรในการสนับสนุนทั้งเรื่องแหล่งทุนแล้วก็ในเรื่องเอ่อทางวิชาการเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ครับ คือในเรื่องวิชาการเนี่ยเรามีกรมวิชาการเกษตรซึ่งเป็นกรมเรื่องด้านวิชาการอยู่แล้วนะครับในเรื่องพืชแม้กระทั่งถ้าเป็นเรื่องดินเราก็มีกรมพัฒนาที่ดินนะครับในเรื่องน้ำเราก็มีกรมชลประทานซึ่งในองค์ความรู้ที่จะให้พืชแต่ละชนิดเนี่ยจะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราก็แตกสาขาไปเราก็สามารถส่งวิทยากรเข้ามาร่วมเป็นวิทยากรกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้นะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ตรงนี้เรื่องของทุนส่วนเรื่องทุนเรื่องงบประมาณต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางการที่เรามาคุยกันระหว่างเรากับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องนะครับว่าการดำเนินงานต่างๆเรามาพัฒนาเป็นโครงการที่ให้เป็นรุ่นต่างๆต่อไปนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
ครับ อืม
ผมคิดว่าเป็นช่องทางอันสำคัญอันหนึ่งนะครับที่จะพัฒนาพี่น้องเกษตรกรให้มีความรู้และมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดไปนะครับ
อืม เอ่อทีนี้เอ่อมาในส่วนของเกษตรอินทรีย์นิดหนึ่งครับเพราะว่ากระทรวงก็มีวาระแห่งชาติอยู่ตอนนี้การดำเนินการเอ่อ
ครับผม ใช่ครับ
จากจากนี้ไปเนี่ยจะมีความเข้มข้น เอ่อขนาดไหนแล้วก็มีโอกาสจะตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อย่างที่ท่านประธานนักเรียนพูดเมื่อกี้เนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับท่านรอง
ครับหนึ่งโอกาสที่จะตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรอินทรีย์อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นไปได้แน่ๆนะครับ
ครับ
ซึ่งเรากำลังมอบหมายให้กับทาง ทางคสจังหวัดเชียงใหม่ประสานงานกับทางผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะพัฒนาเป็นโครงการที่จะอบรมความรู้ทางอากาศให้กับพี่น้องเกษตรอินทรีย์นะครับ
ครับ
ใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะสนับสนุนงบประมาณบางส่วนมามาให้กับทาง
ครับ
ทางมหาลัยหรือทางมหาลัยเกษตรศาสตร์หรือมหาลัยแม่โจ้ที่ดำเนินการ ส่วนเรื่อง ความเข้มข้นของเรื่องเกษตรอินทรีย์นั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าขณะนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษและเกษตรอินทรีย์ต่างๆเนี่ยเป็นความต้องการของตลาดอย่างมากนะครับแต่การที่จะพัฒนาให้พี่น้องเกษตรกรมาผลิตพืชเกษตรอินทรีย์นั้นเนี่ยต้องใช้เวลาและก็ต้องบูรณาการร่วมกันทั้งหลายหน่วยงานผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยแนวทางที่กระทรวงเกษตรดำเนินการอยู่ก็มาถูกทางแล้วนะครับที่ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรใช้สารอินทรีย์ทดแทนสารเคมีบางส่วนแล้วก็ค่อยพัฒนาลดละเลิกไปในที่สุดนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องตลาดก็ต้องหาช่องทางตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ผลิตตรงนี้ด้วย ราคาจะต้องเป็นราคาที่มีราคาพรีเมียมราคาที่สูงกว่าราคาที่ขายอยู่ในท้องตลาดนะครับแล้วมีช่องทางตลาดทั้งในเรื่องของซุปเปอร์มาร์เก็ตภายในประเทศกับเรื่องการส่งออกตรงนี้ก็คิดว่าตอนนี้ที่ทำอยู่ก็มีข้าวหอมมะลินะครับหรือก็พวกผลไม้ที่เป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับพวกมะม่วงอย่างที่จะส่งออกไปหรือผลไม้ชนิดต่างๆเนี่ยก็ดำเนินการส่งเสริมอยู่นะครับและก็คิดว่าต้องขยายตรงนี้ให้มากๆนะครับเพราะว่าต่อไปนี้เรื่องของการกีดกันทางการค้าถ้าเรามีสารตกค้างมีอะไรเยอะๆเนี่ยการส่งออกผลไม้หรือพืชผักต่างๆเนี่ยก็จะมีปัญหานั้นตรงนี้กระทรวงเกษตรคงต้องเร่งดำเนินการในเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
นะครับเรื่องของปัญหาลำไยอบแห้งที่เราดำเนินการตอนนี้มีความคืบหน้าแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ความคืบหน้าในแง่ของกลุ่มเกษตรกรนะฮะที่เราเห็นว่าจะบริษัทไทยธุรกิจการค้าหรือแทปโก้ที่เป็นบริษัทลูกของธกสเข้ามารับซื้อเนี่ยก็ดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็คิดว่าวันอาทิตย์เนี้ยจะมีพ่อค้าจีนมาดู ผลผลิตลำไยอบแห้งอยู่ถ้าเราขายในราคา เอฟ โอ บี หมายความขายในราคาที่ณที่นี้เลยเนี่ยก็จะทำให้ ถ้าตกลงราคากันได้ก็จะระบายออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ส่วนของสหกรณ์ตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาร่วมกับอตก ให้อตกมารับซื้อเพื่อจะของกลุ่มสหกรณ์ที่มี สองพัน กว่าตันนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่กำลังจะเข้าที่ประชุมวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยนะครับถ้าได้งบประมาณมาก็จะรับซื้อของกลุ่มของสหกรณ์ไปส่วนของแทปโก้ก็รับซื้อของพวกวิสาหกิจชุมชนหรือเกษตรกร มีปัญหาหลักเหมือนกันคือของพี่น้องผู้ประกอบการรายย่อยนะครับซึ่งยังมีปัญหาใหญ่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามให้ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับเข้ามารับ หาตลาดให้กับพี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยอยู่ครับ
อืมใช่ได้นะหมูนะ
ครับ
ถ้าเกิดทำอย่างนี้ได้ละสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนี่
อืม
เกษตรกรที่ปลดแอกจาก
บ้านเราเนี่ย
ปลดแอกจากความยากจนได้นะครับ
โอ้โหใช่
ครับท่านผู้ชมครับ เป็นโครงการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่า โครงการนี้ประสบผลสำเร็จไม่ต้องเยอะนะครับปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเกษตรกรนั้นสามารถยืนด้วยขาตัวเองได้นะครับแม่น่าเสียดายนะครับเวลาบอกเล่าข่าวเกษตรหมดไปแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านสนใจ ข่าวด้านการเกษตรเกี่ยวกับทำมาหากินนะครับซื้อหนังสือพิมพ์คมชัดลึกอ่านหน้าเกษตรหน้าสิบสองนะครับ มีครบครันนะครับเป็นหน้าสีสีภาพสวยงาม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฝากไว้นะครับถ้าเกิดท่านสนใจข่าวสารด้านการเกษตรหรือว่าท่านประกอบการเกษตรแต่มีปัญหา สอบถามเราได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะตอบท่านได้เราก็จะติดต่อผู้ที่รู้จริงนะครับท่านติดต่อ เบอร์ที่อยู่หน้าจอที่ปรากฏต่อหน้าท่านนี่นะครับสำหรับวันนี้บอกเล่าข่าวเกษตรหมดไปแต่ว่ารายการเรายังอยู่นะครับช่วงหน้าภัยของเกษตรกรครับ